รับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
แกแบบ
นะ
เดียวกันเนาะ แกแบบแล้วก็เราจะเอาไปล้างเอาไว้เนาะเหล็กนี่เนาะ
แข่งเร็วมากนะปูนเนาะ
ล่าสุดนะผมก็ ทำการแกะแบบนะฮะด้านหลังเนาะ เพื่อที่จะนำไปล้างนะ FC พอปูนเราก็เริ่มหมาดแล้ว
กับเราแกะแบบเลยนะ
โว้
โอ้โหกำลังว่าจะไปช่วย
เสร็จเลย
ไม่ทันเลย
วางของตรงนี้ก่อนเตะตีตีออก
เพราะเราเคยมีประสบการณ์เนาะ
เอาปูนที่เอาปูนแข็งเร็วมากเนาะ
ถ้าเราไม่รีบแกะเนี่ย
มากเลยนี่เนาะ เดินได้ไหมนี่ได้ไหม
ปูนจะติดแข็งเนาะเราจะเอาไปทำมันจะไม่สวยนะ
ขอเดินรีวิวหน่อย
แต่ถ้ารออีกสักพักมันจะดีกว่า
เลยตัดสินใจแกะตอนหมาดเลย
นี่แข็งแล้ว ปูนี่
เดี๋ยวน้อง
เขาใช้งานจะทำสำเร็จแล้ว
แกะตอนหมาดเราก็สามารถเอาไปเช็ดไปล้างได้
อันนี้คือเราจะเช็ดเนาะ
สวย
ในตัวเหล็กนี่เนาะ
ใช่ใช้งานต่อ
แล้วก็อันนี้จะเป็นทางเดินทุกท่านเดี๋ยวผมจะรีวิวทางเดินให้
ฮะรีวิวทางเดินแล้ว
นี่ไง
นู่นไงพี่บ่าวทิศแล้ว
เพราะเหล็กตัวนี้ถ้าเกิดเราไปใช้งานต่อเนี่ยมันจะ เชื่อมลำบากเนาะ
โอ้โหรีวิวทางเดิน
เฮ้ย
เอาแบบนั้นแบบ
ไอ้ย่า
เปลี่ยนกันไม่ได้
เขาเหรอ
รีวิวทางเดินแล้วสิ
ย่าเอาลืมหันกล้องนะพี่บ่าว
ได้แบบนี้
เดี๋ยวไม่เลย
เฮ้ยมันคัดวอล์กเหรอเนี่ย
เมื่อกี้ไม่เห็น
นี่ไง
ไอ้ย่อ ไอ้ย่อกลายเป็นคัดวอล์กอันนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ไอ้ย่า
นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้ย่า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 
โอ้โห
สมัยแต่ก่อนเดินแบบโอ้จำได้อยู่อาชีพเก่าด้วย
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะโอ
นะพี่บ่าวก็เดินแบบด้วยกันตอนนั้น
้เดินใหญ่เลย ก็เดินดีเนาะ
เพราะว่าผมกับพี่บ่าวเป็นนายแบบคู่กัน
เหรอ
อ๋อ
โอ้เอว
เป็นนายแบบ ขายอาหารหมา
เอวเอว
โอ้
เจ็บเอวไอ้สินะ
ผมกับพี่บ่าว
เป็นแบบอาหารหมา
เป็น แบบ
ว่าดีนะดีกว่าที่เราไม่มีแล้ว
สวยไหม
สวยครับ
มันก็เป็นศิลปะ
ดูดีดิไอลองเดินแคทวอล์กโชว์ดิ
โอ้ no
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
กลัวไอ้
ดูพี่บ่าวโชว์
no ก็ไหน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 โอ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โหเป็นไงพี่น้อง
นี่ก็เช็ดนะ
อื
FC ทำความสะอาดเหล็กนะ
ม เอาไปกี้โอ้
ถึงห้องน้ำเลย
โอ้โห
ก็ดีเลยทุกท่านสวยจริงนะนี่ออกจากครัวปุ๊บ
อืม
เดินมาเลยนี่
ง่ายๆเลยเนาะ
เพราะว่า
ไม่แฉะไม่เปื้อน
เราไปเชื่อมเหล็กทำ โครงการต่อไปเนี่ยมันจะลำบากเนาะ ตอนนี้มันยังเช็ดได้อยู่นะ FC ยังออกอยู่นะฮะ
โอ้ สวย จบปัญหาเรื่องทางเดินไปห้องน้ำ
ครับผมไม่เละแน่นอน
ตอนนี้ก็ ห้องครัว รอปูนมาดเดี๋ยวพรุ่งนี้
นะฮะ
เราก็จะขึ้น
อบ
ด้านข้างเนาะ
ล้อมครับผม
นะจะทำการแอมพี่น้องแอมปูน แอมห้องครัว
นะ
ครับ
สวยเลยนี่
FC เช็ดทำความสะอาด
ดูดีฮะทุกท่านขออนุญาต
ฝั่งนู้นพี่นายก็เช็ด
ใส่รองเท้า เดิน
นี่เห็นไหม
สวยเลย
พื้นแห้งไวนะสิ
โอ้
พอขัดแล้วก็ดูสวยเนาะ
จำเลย slope นิดหนึ่งดูจากสายตาแล้ว slope นิดหนึ่ง
อ่ะฮะ น้ำไหลฝั่งนี้เนาะ
ตามที่ FC แนะนำเลย
ตามที่เราวางแผนไว้เลย
ถ้าฝนสาดปุ๊บไหลปั๊บลงเลยไม่มีท่วมขังแน่นอนนะฮะ
อือฮึ น้ำไม่มีขังแน่นอน จะไหลลงด้านข้างนะฮะ
ส่วนทางด้านนี้ก็
พรุ่งนี้เราก็จะเริ่ม
ทำการเช็ดเหล็ก
ล้อมเนาะด้านนู้นนะฮะ
ในก็เช็ดเหล็กอยู่นะฮะ
งานเราเรือเนี่ยของครูเนาะ
ไปดูไหมไอ้พิสิทธิ์เสร็จแล้วนั่นน่ะไปดูดิ
ครับ ครับผมโอ้เดี๋ยวลืมไปชมไอ้
ไอ้
ไม้เหล็กดัดเลย
ชมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเราชมเขา
เออ ดูหน่อย ชมหน่อย
เพราะวันนี้ก็
โอ้เออได้วันนี้แม่ง
โอ้โหสุดยอดเลยพี่บ่าว
เดี๋ยว
เออ
ต้นมะม่วงเนาะเดียวเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่ผมดูเหล็กดัดไปดูเลยต้นมะม่วง
เอาเหรอ โอ้
อ๋อ
มะละกอนั่นน่ะ
เหล็กดัดอยู่ด้านนี้ครับ
ต้นมะกอโอ้ครับผม
นี่
สุดยอดไหม
น้องให้ถ่ายรูปนะเหล็กดัดคู่
โอ้เป็นกันเนาะ
ฮะ
ก็เป็นกันเนาะ
ก็เรียนรู้กันไปนี่แหละ คิดกันไปนี่แหละ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่เอก
ฮะ
สุดยอดเลย
ดีไหม
ตั้งแต่ร่วมงานกับผมด้านหน้านู่นผมไม่คิดว่าพี่เอกจะทำได้ขนาดนี้
ผมเอาเหรอปล่อย
<laughs> ไม่ใช่
ได้เลย ดีแล้ว
เราเล่นเราเล่น นะ
เจ็บพังหมดเพังเลยนะพังเลย
นี่ทุกท่าน
พังเลยให้มันเหลือ
เสร็จเรียบร้อยนะในส่วนของเหล็กดัดเนาะ2อันด้านข้างนะ
ได้
พังหมดละ
ก็เป็นผลงานของพี่เอกนะฮะกับน้องเอิร์ธวันนี้
ของทุกๆคนของทุกๆคน
ครับผม
นะเราวันนี้เรา
โอ้ เพราะว่าเราแบ่งงานกันเนาะ
คือ แบ่งงานกันทางทีมงานก็ไปทา
ผมก็ ส่วนใหญ่
พวกเคลือบ
จะเน้นไปทางสีของผมวันนี้ เพราะ
ซึ่ง
ว่าตอนเช้าเนี่ยเราไปรวมพลังเกลี่ยปูนกัน รถปูนมาเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องใช้คนเยอะ แต่คนน้อยๆเนี่ยจะเหนื่อยเนาะ
ใช่
พอคนเยอะมันก็พรึบเดียวเสร็จ พอเสร็จจากงานปูนปุ๊บเราก็แบ่งงานกันนะ FC พี่เอกก็มาทำในส่วนของเหล็กดัดตรงนี้เนาะ ผมก็งานสีนะฮะ ก็มีน้องเอิร์ธเนาะ
ใช่
คอยช่วยพี่เอกตรงนี้แล้วก็วิ่งไปทาสีบ้างมาตรงนี้บ้างนะวิ่งไปวิ่งมาส่วนพี่นายก็ไปในงานของขัดผิวปูนนะฮะ ขัดหน้าปูนไปเมื่อกี้ก็เพิ่งเสร็จ นะครับ ก็แบ่งงานกันทำนะฮะ ร่วมด้วยช่วยกันแต่ว่าทุกคนก็วันนี้ต้องบอกว่าปวดหัวกันหมดเลย เมาสีนะครับ
เมาสีไหม
FC โอ้โหใครมีวิธีแก้เมาสีนะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะ
เห็นแล้ว นี่เราเรือนะพวกนี้
เผื่อว่าใช่วิธีแก้เมาสี
นี่เราถ่ายพี่ดำ
กินเป๊ปซี่บ่
นะถ่าย
ส่วนพี่แดก็เมื่อกี้ก็เพิ่งกลับมาจากป่าเห็ดนะผม
ครับ
ก็ได้เห็ดมาเยอะมาก FC เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูก่อน
ครับ <laughs> เฮ้ย
นี่ FC
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
อยู่นี่
เอาอยู่นี่ไอ้ยา
นี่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 
นี่ผลงานของคนบ้าเห็ดนะครับ FC
ใช่ ได้หนึ่งถุง
ได้หนึ่งถุงใหญ่ๆ งานพวกเราเดี๋ยวผมปิดประตูให้ดูหน่อย เพราะว่าผมชอบมากเลยสีด้านหน้าเนี่ยพอทาแล้วมันสวยเดี๋ยวลองปิดประตูให้ดูเป๋ล็อกก่อนลูกเป๋ล็อกลูก เป๋ล็อก ขออนุญาตลองปิดประตูนะครับ
ก็ คลิปนะวันนี้
เห็นไหมครับ สีเปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะทุกท่านมันจะดูเงาดูมันขึ้นเนาะ โอ้โห ผมลองจับแล้วเมื่อกี้ความหนาได้นะความหนา
ก็คลิปหน้าก็คลิปต่อเข้าบ้านนี่สิพอแล้ว
ผ่านเลย
ผ่านเลยใช่ไหม
ผ่านผมไม่ผ่าน
ใช่ผมก็จะผ่านอยู่ตอนนี้
ผมเปิดให้ผ่านแล้ว
ดีครับผมครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมปิดไม่ให้ผ่าน
นี่น้ำล้างมือนะ อย่าเททิ้งนะ
เราเอา
ผมเปิดให้ผ่านแล้ว
คุณผมลืมเงินทอน
นี่ โหงานของเราก็ถือว่าวันนี้เสร็จไปหลายจุดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไม้ระแนงด้านข้าง
เดี๋ยวเราก็จะมาสอบถามราคา
สีประตู แล้วก็สีประตูห้องเนาะ
เหลืออยู่สองตัวบอกเขาขายเป็นตัวบอก
ประตูห้องเหลือนิดเดียวนะ
ขายเป็นตัว
เหรอ
เหลือห้องนู้นด้านในนิดนึง
นะครับ FC พอดีว่าเมื่อกี้เราติด
ไม่ใช่ดูกระบอกตัวก็มีตัว
นะครับพอดีมันเหม็นเกินนะ FC พอเข้าไปอยู่ในห้องเนี่ยมันปวดหัว
เขาขายเป็นตัวได้บอกไอ้นี่
ใช่
เหรอ
ผมลองไปแล้วห้องแรกเนี่ยโอ้โหสุด
ตัวกี่บาทอะ
ตัวละ 2 บาท
ยอดเลย
เหรอ
ตอนนี้รู้สึกมันแสบๆในคอนะ
เพิ่งรู้ว่าขายเป็นตัวด้วย
ใช่
แสบในคอ
ล่าสุดนะฮะพี่เอกก็
ผมก็เลยซื้อให้เต็มเป็น20เขาจะได้เปิดบินค่าบินเขา อีโตนเขา
เป็นไงพี่บ่าวห้องนั้นเรียบร้อยไหม
ไป
เออ
เหลือกันไหน
ซื้อน็อต
เหลือข้างในนิดนึงเนาะ
ก็ไม่เมา
ไปซื้อ
มันเมาเกินผมลองแล้วข้างในนะโอ้โห
น็อตยิงนะพี่
ก็กับคนนี้เนาะ
นะครับ
ผมจน
ทั้งหมด
ตึ๊บๆเลยข้างในนะ
20 บาทเนาะ
20 บาท
20 บาท
แล้วก็อีกงานหนึ่งจะเป็นงานเหล็กดัดเนาะเหล็กดัด
10 ตัวนะซึ่งตอนแรกผมก็
คนนี้ก็เก็บ
เราก็เสร็จเรียบร้อย
ไม่นึกว่ามันจะขายเป็นตัวนะนึกว่าขาย
ทีนี้เรือลงสีดำไหมเนาะ
ใช่
เป็นถุงเลย
ครับผม แล้วก็พรุ่งนี้อาจจะมีสีดำเนาะ
เพราะว่าน็อตยาวมันไม่ค่อยใช้หรอก
ใช่ตัดให้มัน
เราจะซื้อมาเป็นถุงก็
สีดำ
ไอ้โทรศัพท์
ตัวใช้ฝีมือหน่อย
มาทาในส่วนของเหล็กเนาะที่เป็นเหล็กนี่
ติดเหล็กดัดเนาะติดเหล็กดัดมันต้องใช้เหล็กยาว
เราจะลงสีดำหมดเลยแต่ต้องใช้ความเขาเรียกอะไรฝีมือนะพี่บ่าวเนาะ
ต้องใช้น็อตยาว พอดีว่าของเราไม่มีเนาะก็เลย
ใช้ฝีมือสูงนะฮะในการทา
ต้องไปซื้อมาอันนี้ 20บาทนะก็
สีเหล็กเนี่ยเพราะพยายามไม่ให้โดนไม้นะ
บินมาด้วย20 บาทนะครับผม
ให้โดนไม้น้อยที่สุดนะฮะ
นะครับก็
ก็ต้องใช้ฝีมือเป็นพิเศษ
อุปกรณ์ นะเสริมให้ทีมค่าใช้จ่ายเติมเนาะ
นะครับ ซึ่งสีเราก็มีอยู่แล้วนะ
นะวันนี้ก็จะมีค่าปูนนะ
FC ส่งมาให้แล้วนี่อยู่นี่ สีอยู่นี่เลย
2,175 บาทนะครับ แล้วก็มี
อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะนี่
นะครับค่าน็อตนะฮะ 20 บาทนะฮะ
บานนี้
นะ
ฮะ
ค่าปูนบอกหน่อยผมเมื่อเช้าผมไม่ได้
สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้นะครับ
บานนี้เสร็จแล้วสวยงามนะฮะ
ถ่ายค่าปูนเท่าไหร่นะ ค่าปูนเท่าไหร่เมื่อเช้าผมไม่ได้ถ่าย
ค่าปูนนะก็
แห้งหรือยัง โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ
2,775
โห
มียำเนาะ
บาท
เฮ้ย
อาจจะถ้า
2775 เดี๋ยวไข่เช้านะเป็น
แห้งไวมากเลยพี่บ่าว
อากาศมันดีไง
ค่าปูน
พี่บ่าว
แล้วก็อันนี้ 20 บาทเนาะ
แห้งไวมากเลย
อากาศมันดีเปล่า
ครับผม
ค่าน็อต20 บาท
โอ้โห
ครับผม
FC ดูนี่
นะครับสรุปเป็นเท่าไหร่รวมวันนี้
ดูในกล้องสิมันสะท้อนแสงด้วยนะทุกท่าน
สวยเนาะ
มันเงาเลยนี่ตรงนี้นี่
2795
2795
เงาเลย
รวมเป็น 2795 ในสี่ค่าใช้จ่ายวันนี้
โอ้สวยงามสวยงาม
เหลือ5 บาทถึง 2,800
อ่ะโอเคครับผม
เนาะก็
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ